สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ส้มสี UK อีกแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้พากันมารีวิวดอกไม้ที่เฮาปลูกไปค่ะ พี่น้องค่ะ ปลูกไปได้2มื้อค่ะ พี่น้อง อีกดอกหนึ่งกำลังบานค่ะ พี่น้องค่ะ อีกดอกหนึ่งกำลังบาน สาวน้อยเพิ่นอยากมารีวิวตัว เพิ่นอยากมารีวิวค่ะ สวัสดีหรือยัง สวัสดีหรือยัง สวัสดีค่ะ สวยๆ
สวัสดีค่ะ
หนูมาอะไรคะ หนูมารีวิว หนูมารีวิวต้นไม้ที่หนูปลูกค่ะ ตอนนี้ดอกกำลังออกแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ วันนี้ก็จะหนาวๆนิดนึงนะคะ พี่น้องค่ะ
เนี่ย
เรามากันในมุมหน้าบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ส้มสมศรีสะใภ้ UK ค่ะ พี่น้องค่ะ พากันมานั่งซ่อมดอกไม้ค่ะพี่น้อง เพิ่นมาซ่อมเบิ่งดอกไม้ว่าอุ้ยตอนนี้บานแล้วเด้อเพิ่นว่า ดอกไม้เพิ่นบานแล้วเอาขาออก เอาขาออก เอาขาเอายังออกมาดีๆตอนนี้บานแล้วค่ะพี่น้องค่ะ บาน มื้อนั้นมื้อที่เราเอามาลงเนาะพี่น้องกำลังบานดอกหนึ่งตอนนี้บานค่ะพี่น้องค่ะ บานแล้ว ดอกเพิ่นก็งามงามได้สีส้มหมดเด้พี่น้องค่ะอยู่หน้าบ้านเลย ดอกนี่สีเหลืองยังบ่ทันได้บานค่ะกำลังตุ่มๆค่ะพี่น้องค่ะกำลังตุ่มๆอันนี้ดอก ไวซ่าคอ ดอกต้นทานตะวันค่ะพี่น้อง ดอกต้นทานตะวันค่ะกำลังเกิดค่ะเพิ่นเฮ็ดมาจากโรงเรียนเพิ่นก็เลยเอามาวางไว้เพิ่นบ่อยากให้เอาลงดินเด้ คันอยู่เอาลงดินน่ะมันจะเกิดต้นสูงเลย You want to put it on it will bigger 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 อยู่เอาใส่จั่งซี้ต้นมันจะบ่สูงนะ คันอยู่เชื่อแม่เอาลงดินนะต้นมันจะสูงเอาลงดินบ่ หรือจะเอาลงดินแม่นบ่โอเคค่ะเขาไปหลังบ้านไปเอาเครื่องมือมาขุดขุดขุดจะเอาลงดิน
We do after we come back.
โอเคปัดจะห้ามจะเอาไปใส่ทางฝุ่นเด้ใส่หม้องนี้บ่ได้เด้เพราะว่ามันติดกัน เอาไปใส่ทางฝุ่นเนาะโอ้ยแดดออกแล้วพี่น้องค่ะ แดดออกค่ะพี่น้อง เขาก็มานั่งอาบแดดกันค่ะพี่น้องค่ะอยู่หน้าบ้านนี่แหละมื้อนี้แดดดีดีค่ะทุกคนค่ะ แดดดีหลายเพิ่นก็มาพากันนั่งเบิ่งดอกไม้แนมนั่นแนมนี่ไปค่ะ ลูกกับแม่ เพราะว่า <laughs> ถ่าอีหยังมาติ <laughs> เพราะว่าสิพากันออกไปข้างนอกค่ะ เห็นแดดดีก็เลยพากันมานั่งโสกันตัวเนาะแม่กับลูกแม่นบ่ แม่กับลูกมานั่งเบิ่งดอกไม้โอ้ยดอกไม้งามบรรยากาศก็ดีดีค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อนบ้านก็ย่างผ่านไปผ่านมาก็ say hello ก็คือสิว่าเอ๊ะ พากันมานั่งเฮ็ดอิหยังน้ออยู่หน้าบ้านนี่น้อแม่กับลูกนี่น้อ ทอมสันคะ ไปแล้วเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีอิหยังหลายค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ เพิ่นมารีวิวตัว สาวน้อยเพิ่นมารีวิวค่ะ ขอบคุณค่ะ